แนะนำฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะครับผมซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับผมช่วยเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปของเราใน TikTok ได้ด้วยฮะจะเป็นฟีเจอร์อะไรเดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมในปีนี้เนี่ย TikTok เนี่ยก็ทำการอัปเดตข้อมูลอะไรนะครับหลายอย่างรวมไปถึง มีแคมเปญต่างๆเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามานะครับเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน TikTok นะครับนั่นก็คือฟีเจอร์การตอบคำถามนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวตี๋โอจะมาแนะนำฟีเจอร์นะครับการตอบคำถามและวิธีการเปิดนะครับผมปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่เปิดเองนะจะต้องทำการเปิดมันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเปิดยังไงเดี๋ยววันนี้ตี๋โอจะมาสอนและที่สำคัญนะครับผมช่องนี้นะฮะมีเทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังสำหรับคนที่อยากมีผู้ติดตามใน TikTok เยอะๆนะครับผมรวมไปถึงอยากมียอดวิวใน TikTok เยอะๆเนี่ยฝากกดกระดิ่งฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ตี๋โอ TikTokBiz นี้ไว้ให้ด้วยละกันนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตี๋โอจะมาเล่าถึงฟีเจอร์ใหม่นั่นคือฟีเจอร์ตอบคำถามเลยนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายคนถามตี๋โอมานะครับว่าทำไมเนี่ยไม่เจอฟีเจอร์นี้นะครับผมที่หลายคนไม่เจอนะครับเป็นเพราะว่าฟีเจอร์การตอบคำถามนะครับผมเปิดให้กับมือถือนะครับผมที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับผมในฝั่งของ iPhone พูดง่ายๆนะครับจะไม่สามารถเปิดใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับผมยังสามารถนำมาตอบคำถามได้แต่ว่าถ้าจะเปิดฟีเจอร์นี้เนี่ยจะต้องใช้มือถือเครื่องที่เป็น Android นะครับมือถือเครื่องที่เป็น Android ก็อย่างเช่น Samsung Huawei Xiaomi นะครับ Oppo Vivo ทั้งหลายนะครับอันนี้จะเป็น Android นะเอาว่าง่ายๆก็คือไม่ใช่ iPhone นั่นแหละนะฮะโอเควิธีเปิดง่ายๆเลยนะครับไปที่ TikTok Profile ของเรานะครับหลังจากนั้นไปที่จุดสามจุดด้านขวาบนนะครับผมให้มองลงมาเป็นอันดับที่สี่นะครับจะเห็นคำว่าผู้สร้างอยู่นะครับหรือใครเป็น Account แบบยังไม่ใช่แบบโปรก็ให้สมัครเป็นแบบโปรก่อนนะครับผมให้เราเลือกเป็นผู้สร้างหรือว่าเป็นเลือกแบบ Business เนี่ยสมมุติว่าเราเลือกเป็นบัญชีแบบผู้สร้างอันที่สี่มันก็จะเขียนว่าผู้สร้างนะครับผมเราแตะไปที่ผู้สร้างตรงนี้นะครับผมเราจะเจอฟีเจอร์คำถามคำตอบครับให้เราแตะไปตรงคำถามคำตอบนะครับผมและทำการเปิดมันนะครับผมพอเราเปิดมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาที่หน้าโปรไฟล์เนี่ยจะเห็นเลยนะครับผมเนี่ยคำว่าถามคำถามฉันตรงนี้นะครับเราแตะไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีคนมาถามเรากี่คำถามนะครับแต่ถ้ายังไม่มีคำถามเนี่ยมันก็จะไม่เห็นคำถามนะครับผมเดี๋ยวตี๋โอลองสลับ account ให้ดูนะครับนี่เลยนะถ้าแตะไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแตะไปที่คำถามฉันนะครับผมมันก็จะเห็นเลยว่ามีใครถามคำถามอะไรบ้างและเราสามารถเลือกตอบด้วยวิดีโอได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยช่วยเพิ่มให้เรา มียอดวิวยังไงได้บ้างนะครับผมนั่นก็คือการที่เราไปตอบคำถามคนอื่นนะครับผมมันส่งผลทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าอยากมามีปฏิสัมพันธ์กับช่องเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการไปถามคำถามหรือว่ามาเข้ามาอยู่ในช่องเรามากขึ้น เพราะว่าโอ้คนนี้ใส่ใจในการตอบคำถามเขาเลยอาจจะอยากมาถามคำถาม แล้วก็แวะมาในช่องของเราบ่อยขึ้นนะครับผมพอมีคนแวะมาที่ช่องเราบ่อยขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้ยอดวิวภาพรวมของช่องเราเนี่ยสูงขึ้นไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็มาแชร์เทคนิคประมาณนี้นะครับผมยังไงเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงกด Subscribe Channel ตี๋โอ TikTokBiz ไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับเพราะว่าจะมีเทคนิคแบบนี้มาให้ทุกคนฟังและก็ดูอย่างเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ